สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสิริกร กิติกจรกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่ เลขที่ห้า รับบทเป็นผู้เล่าคนที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกฤษดาคงแก้วอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่เลขที่สิบเก้าเป็นผู้เล่าคนที่สองค่ะ
กับผมเด็กชายปุณพัฒน์ ปัญญานุสรณ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่เลขที่เจ็ดรับบทเป็นนายพันครับ ผมเด็กชาย Patarapol Wongwanitchagor อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่สองรับบทเป็นนาคหรือบ้วนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพศินวงศ์วนุเลขที่สามสิบเจ็ดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่รับบทเป็นกระต่ายครับ วันนี้เราจะมาเล่านิทานภาคเหนือเรื่องสองสัตว์ เชิญรับชมรับฟังได้เลย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสัตว์สองตัวเป็นเพื่อนรักกัน เวลาออกไปหากินในที่ไหน ๆ ก็มักจะไปด้วยกันเสมอ
สัตว์สองตัวนี้ได้แก่ บ้วนก็คือตัวนากกับกระต่าย มันสองตัวหากินอยู่ตามริมฝั่งน้ำปิงเป็นประจำ และแล้ววันหนึ่ง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสัตว์สองตัวเป็นเพื่อนรักกัน เวลาไปหากินหรือไปในที่ใด ๆ มักจะไปด้วยกันเสมอ
สัตว์สองตัวนี้ได้แก่บ้วนก็คือตัวนากกับกระต่าย มันสองตัวหากินอยู่ตามริมฝั่งน้ำปิงเป็นประจำ และแล้ววันหนึ่ง
ไปพี่กระต่ายเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันเถอะ
ได้เลยเจ้านำข้าไปเลยนะวันนี้เราจะไปกินปลาตัวโตๆกันเนาะ
นากออกไปหากินเช่นเคย มันมองเห็นช่องว่างช่องหนึ่ง คิดว่าเป็นทางน้ำ จึงเข้าไปทางนั้น
ทันใดนั้นเจ้านากก็รู้สึกว่าชนแลเข้าอย่างจัง
ทางนี้กว้างหน่อย ช่วงนี้ข้าอ้วนอึดอัดจริง ปัง โอ้ย
เจ้านากว่ายไปชนกับสายใยประตูกระตั้ม กระตั้มคือเครื่องดักปลาชนิดหนึ่งที่ทำไว้ตามข้างริมตลิ่งหันหน้าล่องใต้ เมื่อปลาตัวโตเข้าไปชนกับสายใยประตู สลักจะหลุด ประตูจะเลื่อนปิดลงทันที ทำให้ปลาออกมาไม่ได้
นากพยายามหาทางออก แต่ทำอย่างไรก็ออกไม่ได้ มันจึงร้องขอให้กระต่ายช่วย
โอ้ยโอ้ยพี่กระต่าย อยู่ไหนช่วยข้าด้วย
เอ้าเจ้านาคเจ้าบ้วนเจ้าเข้าไปทำอะไรในนั้น เจ้ารู้ไหมว่ามันหนาแน่นมาก โอ้ยข้าจะทำยังไงกับเจ้าดีเนาะ
นายพรานผู้วางกระตั้มลงและเห็นนากติดอยู่ก็ดีใจ
ไม่ได้การแล้ว นายพรานมาเราต้องหนีก่อน
เฮ้ย มีหน้ามาติดแล้วโชคดีจังเว้ย
เมื่อกระต่ายเห็นคนเดินมามันจึงหลบซ่อนตัวอยู่ข้างๆกอหญ้า เอ้ยไม่ใช่
อันไหนวะ ใช่เหรอจิ
อุ้ย อุ้ย
นากพอเห็นนายพรานเปิดประตูกระตั้มออกก็ทำเป็นแกล้งตาย กลั้นหายใจทำพุงป่องคล้ายกับตายมานานแล้ว กระต่ายเมื่อไลเห็นนายพรานจับเชือกของตนขึ้นมาเช่นนั้น ก็ก็วิ่งกระโดดออกมา
ใจจังเลยมีนากมาติด อร่อยแน่วันนี้
มันดิ้นรนกระเสือกกระสนเหมือนถูกยิงแล้วก็นอนแน่นิ่งไป
นายพรานพอเห็นกระต่ายมานอนดิ้นตาย ก็ดีใจ รีบขึ้นจากน้ำและวางนากลงไว้กับพื้น แล้วรีบตรงวิ่งไปหากระต่ายเพื่อจะไปจับกระต่าย
เฮ้ย โชคสองชั้นเลยโว้ย กระต่ายสดๆ วันนี้ได้อาหารหลายตัวเลย อร่อยแน่ๆเลยเฮ้ย
ทันใดนั้น เมื่อนายพรานปล่อยนากไป มันก็รีบวิ่งหนีลงน้ำ
ข้าหนีไปก่อนแล้วเจ้านายพรานโง่
ข้าหนีไปก่อนนะเจ้าพระเจ้านายพรานโง่
เจ็บใจไม่น่าเลย
เจ้ากระต่ายก็กระโดดวิ่งหนีเข้าป่าไป และแล้วนายพรานก็ไม่ได้สัตว์อะไรเลยแม้แต่ตัวเดียว
จบแล้วสำหรับนิทานพื้นบ้านภาคเหนือ เจ้านากกับพี่กระต่ายช่างฉลาดจริงๆเลยนะคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง คนที่มีสติปัญญาย่อมเอาตัวรอดได้เสมอ สอง โลภมากลาภหาย ได้แก่ บ้วนก็คือตัวยากระต่าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ